ร่วมสดยามเช้าโดย กลุ่มปตท บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน บริษัท IRPC จำกัดมหาชน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการสดยามเช้านะครับวันนี้พบกันในเช้าวันอังคารนะครับ6 พฤษภาคมตลาดหุ้นไทยก็เปิดทำการซื้อขาย หลังจากที่หยุดยาวต่อเนื่องกัน3วันนะครับเมื่อวานนี้ก็เนื่องในวันฉัตรมงคลปิดทำการนะครับวันนี้เปิดตลาดมาดัชนีตลาดหลักทรัพย์ของเราก็บวกเล็กน้อยนะครับ 2.43 จุดครับแล้วก็วันนี้ก็ นักวิเคราะห์คาดการณ์กันว่าดัชนีน่าจะเคลื่อนไหวในกรอบแคบนะครับเพราะว่านักลงทุนเองถ้าพิจารณาจากปัจจัยภายนอกก็จะมีทั้งปัจจัยบวกปัจจัยลบนะครับปัจจัยลบเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจของจีนในขณะที่ปัจจัยบวกก็จะเป็นตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐนะครับแต่ว่าที่สำคัญครับยังจะต้องติดตามเรื่องของปัจจัยการเมืองภายในวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญก็จะเปิดไต่สวนนะครับคำร้องกรณีให้ชี้สถานภาพการดำรงตำแหน่งของท่านนายกรัฐมนตรีจากกรณีการโยกย้ายเลขาธิการสมช.คุณถวิลเปลี่ยนศรีนะครับวันนี้ไต่สวน4ปากแล้วก็ศาล เสร็จสิ้นการไต่สวนก็คงจะนัดละครับว่าจะมีการชี้คดีนี้กันหรือวินิจฉัยคดีนี้กันเมื่อใดนะครับซึ่งตลาดก็คงจะต้องติดตาม กรณีดังกล่าวนี้เพราะว่าจะเป็นจุดเปลี่ยนทางการเมืองที่สำคัญนะครับ ไปย้อนดูตลาดหุ้นไทยเมื่อวันศุกร์นะครับซึ่งก็เปิดทำการเป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์ที่แล้วแล้วก็เป็นการเปิดทำการหลังจากที่วันพฤหัสนะครับปิดทำการเป็น1วันเนื่องในวันแรงงานแห่งชาตินะครับก็ปรากฏว่าการซื้อขายนั้นมีแรงซื้อจากการเก็งกำไรเรื่องของผลประกอบการไตรมาสแรกของบรรดาบริษัทจดทะเบียนทั้งหลายนะครับซึ่งจากการสำรวจนั้นเนี่ยก็เชื่อว่าไม่น้อยกว่า 45% ของบริษัทจดทะเบียนนะครับอาจจะมีกำไรที่เติบโตขึ้นในไตรมาส 1 เมื่อเทียบกับไตรมาส 4 ที่ผ่านมานะครับ แรงซื้อดังกล่าวครับก็หนุนเนื่องทำให้ดัชนีนั้นขึ้นไปทำจุดสูงสุดของวันนี้บวกขึ้นไปถึง 7.01 จุดนะครับก่อนที่จะปิดตลาดบวกไป 6.54 จุดหรือว่า 0.46% ซึ่งก็ ไม่มากนะครับแต่ก็ดีพอที่จะผ่านแนวต้าน 1,420 จุดไปปิดที่ 1,421.48 จุดครับโดยมูลค่าการซื้อขายก็ปานกลางนะครับ 31,072.14 ล้านบาท นะโดยจำแนกการซื้อขายก็ปรากฏว่าแรงซื้อจากนักลงทุนต่างชาติก็ยัง มากอยู่นะครับ 1,680.58 ล้านบาทนะครับสถาบันก็ซื้อสุทธิด้วยนะครับ 168.28 ล้านบาท ในขณะที่บัญชีหลักทรัพย์ แล้วก็นักลงทุนรายย่อยครับเป็นกลุ่มที่ขายสุทธินะครับโดยรายย่อยนี่ขายสุทธิไปหนักถึง 2,512.53 ล้านบาทนะครับก็คงจะมีการเทขายทำกำไรกัน ส่วน5อันดับหลักทรัพย์นะครับไปดูกันครับก็ประกอบไปด้วยหุ้นของอิชินะครับก็ยังเดินหน้าบวกต่อนะครับตอนนี้หุ้นอิชิตันก็ไป 19.40 บาทแล้วนะครับส่วนกสิกรไทย บวก50 สตางค์นะครับแล้วก็มีหุ้น BGH นะครับเป็นอันดับ 3 True อันดับ 4 IVL อันดับ 5 นะครับ มาดูหุ้นของยุโรปและก็สหรัฐกันครับก็ปรากฏว่าในการซื้อขายเมื่อวานนี้นะครับซึ่งก็คือเมื่อคืนนี้ตามเวลาบ้านเราเป็นการซื้อขายวันแรกของสัปดาห์นะครับก็ปรากฏว่าสถานการณ์ในยูเครนรวมทั้งปัจจัยเรื่องของตัวเลขดัชนี PMI ภาคการผลิตนะครับซึ่งเป็นการรายงานครั้งสุดท้ายโดยภาคเอกชนก็คือ Market Economic ร่วมกับทาง HSBC Holding นะครับปรากฏว่าตัวเลขออกมา 48.1 นะครับก็ถือว่าต่ำกว่าที่คาดการณ์แล้วก็ถือว่าเป็นการปรับตัวลดลงต่อเนื่องกัน 4 เดือนติดเลยนะครับซึ่งตัวนี้ก็ถือ ว่าเป็นจุดที่ต่ำกว่า 50 จุด ซึ่งเป็นจุดที่เติบโตด้วยนะครับก็ทำให้มองเห็นนะครับว่าภาคการผลิตของจีนนั้นก็มีสัญญาณการชะลอตัวที่น่าห่วงนะครับก็เป็นแรงกดดันดัชนีหุ้นของยุโรปนะครับให้เคลื่อนไหวอยู่ในแดนลบแต่ว่าช่วงท้ายๆก็คงจะรับข่าวดีจากทางฝั่งสหรัฐนะครับก่อนปิดตลาดก็ทำให้อย่างของฟุตซี่ร้อยตลาดลอนดอนนะครับก็กลับมาบวกได้นะครับ 13.55 จุด 0.2% นะครับเช่นเดียวกับของฝรั่งเศสนะครับ CAC 40 ก็บวกได้ 4.52 จุดหรือว่า 0.1% ในขณะที่เยอรมนีนะครับพยายามที่จะ มีแรงซื้อดันขึ้นไปแต่ว่าไม่สำเร็จนะครับปิดตลาดปรับตัวลดลงไป 26.52 จุดหรือว่า 0.28% นะครับในขณะที่ดาวโจนส์ครับเปิดตลาดมาเรื่องของยูเครนแล้วก็ขณะเดียวกันเรื่องของจีนเองก็กดดันให้ดัชนีหุ้นนี่ร่วงลงไปอย่างหนักเลยนะครับดาวโจนส์นี่ช่วงเปิดตลาดลงไปทำจุดต่ำสุดนี่ปรับลดลงไปถึง 135 จุดนะครับอย่างไรก็ตามครับมีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับก็คือ Institute for Supply Management หรือ SISM นะครับได้เปิดเผยดัชนี ที่เป็น non manufacturing หรือว่าภาคบริการเดือนเมษายนนะครับปรากฏว่าขยายตัวดีเกินคาดครับมาอยู่ที่ 55.2 นะครับซึ่งก็สูงกว่าเดือนมีนาคมที่ 53.1 แล้วก็สูงกว่าที่มีการประมาณการด้วยนะครับตัวเลขนี้ก็ส่งผลดีต่อดัชนีหุ้นทันทีนะครับทำให้ดัชนีก็ rebound ขึ้นมาแล้วก็สามารถปิดบวกได้นะครับโดยดาวโจนส์บวกไป 17.66 จุดนะครับ 0.11% นะครับ NASDAQ บวก 14.16 จุดแล้วก็ S&P 500 ก็บวกไป 3.52 จุดหรือว่า 0.19% นะครับ ส่วนตลาดเอเชียเช้าวันนี้มีหลายตลาดที่ปิดทำการนะครับญี่ปุ่นแล้วก็ฮ่องกงรวมทั้งเกาหลีใต้ปิดทำการนะครับญี่ปุ่นก็ถือว่าเป็นวันชดเชยวันพฤกษชาตินะครับก็เท่ากับสัปดาห์นี้ปิดต่อเนื่องกัน2วันนะครับเมื่อวานนี้วันจันทร์เขาปิดด้วยนะครับชดเชยวันเด็กของเขานะครับ ส่วนหังเสงนั้นเป็นปิดวันวิสาขบูชานะครับของเขาเป็นศาสนาพุทธมหายานนะครับในการนับเรื่องของวันก็อาจจะต่างจากเถรวาทของเรานี่เป็นสัปดาห์หน้านะครับจึงจะเป็นวันวิสาขบูชาส่วนตลาดที่เปิดครับจีนเปิดมาอยู่ในแดนลบนะครับแต่ล่าสุดนี้กลับขึ้นมาบวกได้ 4.45 จุดหรือว่า 0.21% นะครับนี่ประมาณช่วง 9:30 น.นะครับสเตรทไทม์บวกอยู่เล็กน้อยนะครับ 0.21% นะครับจาการ์ตาแล้วก็จาการ์ตาบวกอยู่ 0.22% นะครับแต่ว่าฟิลิปปินส์ย่อลงเล็กน้อยครับ 6.34 จุดหรือว่า 0.09% นะครับเงินบาทเปิดมาเช้าวันนี้อ่อนค่าเล็กน้อยนะครับ 32.37 32.41 เช่นเดียวกับเยนนะครับที่จากที่แข็งค่าเมื่อวานนี้ก็ตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่ 102.12 เยนต่อดอลลาร์นะครับ ส่วนราคาน้ำมันครับปัจจัยเรื่องของเศรษฐกิจจีนที่ตัวเลขเศรษฐกิจออกมาย่อลงแล้วก็การที่ลิเบียจะเริ่มกลับมาส่งออกน้ำมันเป็นตัวที่กดดันราคาน้ำมันนะครับ WTI ลงไป 28 เซนต์เบนซ์ลงไป 92 เซนต์นะครับส่วนดูไบเมื่อวานนี้ขึ้น 28 เซนต์นะครับเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามราคาทองคำครับ
ทุกย่างก้าวของการเติบโตล้วนมีความสำคัญ เราเชื่อมั่นในเส้นทางที่ก้าวเดิน บนความตั้งใจจริง ที่จะส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดี ควบคู่กับการดูแลสิ่งแวดล้อม เพื่อประโยชน์สูงสุดต่อสังคม และคนไทยทุกคน เติบโตร่วมกันได้อย่างยั่งยืน PTT Global Chemical 1ใน 10 บริษัทชั้นนำของโลก ด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนในกลุ่มธุรกิจเคมีภัณฑ์จาก DJSI
ทองคำที่ตลาดสหรัฐก็ได้รับปัจจัยนะครับจากเรื่องของยูเครนนะครับดันให้ราคาก็ขยับบวกขึ้นมาต่อเนื่องนะครับเมื่อวันจันทร์ซื้อขายนี่บวกไป6เหรียญ40 เซนต์นะครับก็ปิดที่ 1,309 เหรียญ30 เซนต์แล้วก็ส่งผลให้ราคาที่สมาคมค้าทองคำประกาศเช้าวันนี้ของบ้านเรานี้บวกขึ้นไปทันทีอีก200 บาทนะครับส่วน SET Index ล่าสุดนี้บวกอยู่ 3.66 จุดนะครับเอาละครับวันนี้หมดเวลาครับต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ